ได้มันไม่เป็นไรหรอก อัดเอาไว้นะจะได้ไปขอจะเอาไอ้คำอัจฉริยะแหละไปขอทุกที่ได้ตาไม่ห่วงวิชา
อ้าวเรียบร้อยแล้วตา
มา
อ้าว
นั่งพร้อมกัน
นั่ง นั่งอธิษฐานจิตให้ดีๆขอพรบารมีขอโชคขอราภ
ว่าตามทุกคำเด้อ
เทียนให้หน่อย
ว่าตามทุกคำก็เหมือนอธิษฐานด้วยตัวเองนะ บูชาด้วยตนเองนั่นเอง กราบครั้งที่หนึ่ง
เอากราบลง
พระพุทธาเทวาธิราชเจ้า
พุทธาเทวาธิราชเจ้า
พระธรรมาเทวาธิราชเจ้า พระสังฆาเทวาธิราชเจ้า กาตะอุกาตะ
อุกาสะอุกาสะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สการเรนะ
พุทธัง
พุทธัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมินา
นา
สการเรนะ ธัมมัง
ธัมมัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
การเรนะ
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
โตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
สามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก็ได้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล
นายสนชัยสมบูรณ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนมัสการ
ขอนมัสการ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่อยู่ในโลกนี้
ที่อยู่ในโลกนี้
องค์เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง
องค์เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง
ที่อยู่ในโลกนี้
ที่อยู่ในโลกนี้
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายทั้งปวง
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายทั้งปวง
ที่อยู่ในโลกนี้
ที่อยู่ในโลกนี้
ตลอดจนบิดามารดา
ตลอดจนบิดามารดา
ปู่ย่าตายายตาทวดทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายตาทวดทั้งหลาย
บรรพบุรุษทั้งหลาย
บรรพบุรุษทั้งหลาย
อาริยะเจ้าทั้งหลาย
อาริยะเจ้าทั้งหลาย
อาริยะสงฆ์ทั้งหลาย
อาริยสงฆ์ทั้งหลาย
ศาสตราจารย์ทั้งหลาย
ศาสตราจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เจ้าพ่อมหาเทพทั้งหลาย
เจ้าพ่อมหาเทพทั้งหลาย
เจ้าแม่มหาเทพทั้งหลาย
เจ้าแม่มหาเทพทั้งหลาย
เจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย
เจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย
เจ้าแม่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย
เจ้าแม่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย
เจ้าพ่อมหาการทั้งหลาย
เจ้าพ่อมหาการทั้งหลาย
เจ้าแม่มหาการทั้งหลาย
เจ้าแม่มหาการทั้งหลาย
เจ้าพ่อ ปางแขกณที่นี่ก็ดี
เจ้าพ่อปางแขกณที่นี้ก็ดี
เจ้าแม่ปางแขกณที่นี่ก็ดี
เจ้าแม่ปางแขกณที่นี้ก็ดี
ตลอดจนบริวารของพวกท่านทั้งหลายก็ดี
ตลอดจนบริวารของพวกท่านทั้งหลายก็ดี
รวมทั้งพระมหากษัตริย์
รวมทั้งพระมหากษัตริย์
ตั้งแต่แผ่นดินเกิดมาจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่แผ่นดินเกิดจนถึงปัจจุบัน
รัชกาลที่9ที่10ก็ดี
รัชกาลที่9ที่10ก็ดี
และทุกพระนามทุกพระองค์
และทุกพระนามทุกพระองค์
ทุกยุคทุกสมัย
ทุกยุคทุกสมัย
มาจนถึงปัจจุบันนี้
มาจนถึงปัจจุบันนี้
<coughs> ขอองค์เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง
ขอองค์เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
ลูกหลานขอกราบไหว้วันทา
ลูกหลานขอกราบไหว้บรรทา
ขอองค์เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง
ขอองค์เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
คุ้มครอง
คุ้มครอง
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี
ไปชั่วนิจนิรันดร์กาล
ไปชั่วนิจนิรันดร์กาล
ให้ปราศจากโรคาพยาธิ
ให้กาศจากพโยคารัชบาธิ
<coughs> ให้ไร้ศัตรูหมู่มาร
ให้ศัตรูหมู่มาร
ลูกหลานคิดทำการสิ่งใด
ลูกหลานคิดทำการสิ่งใด
ก็ขอให้สำเร็จผล
ก็ขอให้สำเร็จผล
ขอให้มีแต่ความดี
ขอให้มีแต่ความดี
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
มีแต่ความก้าวหน้า
มีแต่ความก้าวหน้า
มีแต่ความเจริญ
มีแต่ความเจริญ
มีแต่ความรุ่งเรือง
มีแต่ความรุ่งเรือง
ตลอดไป
ตลอดไป
ในอนาคตการ
อนาคตการ
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ขอองค์เทพทั้งหลายทั้งปวง
ขอองค์เทพทั้งหลายทั้งปวง
ทั้ง 16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
และ 15ชั้นดิน
และ 15ชั้นดิน
ตลอดพญานาคชั้นบาดาล
ตลอดพญานาคชั้นบาดาล
จงประทานพร
จงประทานพร
ประทานบารมี
ประทานบารมี
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
มีแต่โชคแต่ลาภ
มีแต่โชคลาภ
เมื่อลูกหลานมีโชคมีลาภแล้ว
เมื่อลูกหลานมีโชคลาภแล้ว
ลูกหลานตั้งใจ
ลูกหลานตั้งใจ
จะเอาไปทำบุญทำทาน
จะเอาไปทำบุญทำทาน
เพื่อแผ่เมตตา
เพื่อแผ่เมตตา
ต่อไปในอนาคตการ
ต่อไปในอนาคตการ
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ขอองค์เทพทั้งหลายทั้งปวง
ขอองค์เทพทั้งหลายทั้งปวง
ที่ลูกหลานได้กล่าวพระนามไปแล้วนั้น
ที่ลูกหลานได้กล่าวพระนามไปแล้วนั้น
จงประทานพร
จงประทานพร
ประทานบารมี
ประทานบารม
ให้ลูกหลานได้รับ
ี ให้ลูกหลานได้รับ
เมตตาบารมี
เมตตาบารม
วิชาบารมี
ี วิชาบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
ญาณบารมี
ญาณบารมี
อิทธิบารมี
สิทธิบารมี
พลังบารมี
พลังบารมี
อำนาจบารมี
อำนาจบารมี
เนรมิตบารมี
เนรมิตบารมี
อิทธิฤทธิบารมี
อิทธิฤทธิบารม
สุขภาพบารมี
ี สุขภาพบารมี
ข้าวของเงินทองบารมี
ข้าวของเงินทองบารม
ธรรีมะบารมี
ธรรมะบารมี
กายทิพย์บารมี
กายทิพย์บารมี
ใจ ทิพย์บารมี
ใจทิพบารมี
หูทิพย์บารมี
หูทิพบารมี
ตาทิพย์บารมี
ตาทิพบารมี
อย่าให้ลูกหลานเจ็บป่วย
อย่าให้ลูกหลานเจ็บป่วย
อย่าให้ยากให้จน
อย่าให้ยากให้จน
ขอให้ร่ำรวย
ขอให้ร่ำรวย
มีอยู่มีกิน
มีอยู่มีกิน
ลูกหลานตั้งใจ
ลูกหลานตั้งใจ
จะเอาไปทำบุญทำทาน
เอาไปทำบุญทำทาน
ต่อไป
ต่อไป
ในอนาคตการ
อาคตการ
พุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สานังกัจฉามิ
อนังคถามิ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้ลูกหลานทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้สำเร็จหน้าที่การงาน
ขอให้สำเร็จหน้าที่การงาน
และทุกวิชาการ
และทุกวิชาการ
ตลอดไป
ตลอดไป
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สนังกัจฉามิ
สนังคฉามิ
ลูกหลานจะทำแต่ความดี
ลูกหลานจะทำแต่ความด
ทำแต่ความก้าวหน้า
ี ทำแต่ความก้าวหน้า
ทำแต่ความเจริญ
ทำแต่ความเจริญ
ทำแต่ความรุ่งเรือง
ทำแต่ความรุ่งเรือง
ตลอดไป
ตลอดไป
นานาคตการ
นานาคตการ
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานัง
ยาวนิพพานัง
สานังกัจฉามิ
กานังคถามิ
เมื่อลูกหลานสำเร็จแล้ว
เมื่อลูกหลานสำเร็จแล้ว
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ตั้งใจ
ตั้งใจ
จะขอเดินรอยตาม
จะขอเดินรอยตาม
องค์เทพทุกพระนามทุกพระองค์
องค์เทพทุกพระนามทุกพระองค์
ทุกยุคทุกสมัย
ทุกยุคทุกสมัย
ต่อไป
ต่อไป
ในอนาคตการ
อนาคตการ
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอสมัครตัว
ขอสมัครตัว
เป็นบริษัทของพวกท่าน
เป็นบริษัทของท่าน
เป็นสาวกของพวกท่าน
เป็นสาวกของพวกท่าน
เป็นบริวารของพวกท่าน
เป็นบริวารของพวกท่าน
เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพวกท่าน
เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพวกท่าน
เป็นลูกหลานของพวกท่าน
เป็นลูกหลานของพวกท่าน
ณเดี๋ยวนี้
ณ เดี๋ยวนี้
เวลานี้
เวลานี้
และตลอดไป
และตลอดไป
ในอนาคตการ
อนาคตการ
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่หลัง
ลูกหมาเกิดใหม่ใหญ่หลัง
รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
ผิดพลาดประการหนึ่งประการใด
ผิดพลาดเป็นหนึ่งประการใด
ได้ก้าวล่วงไปก็ดี
ได้ก้าวล่วงไปก็ด
ไม่ได้ก้าวล่วงก็ดี
ี ไม่ได้ก้าวล่วงก็ดี
ทำไปแล้วก็ดี
ทำไปแล้วก็ดี
ไม่ทำก็ดี
ไม่ทำก็ด
จะผิดจะถูกอย่างไรก็ดี
ี จะผิดจะถูกอย่างไรก็ด
ลูกหีลานผิดพลาดประการใด
ลูกหลานผิดพลาดประการใด
ลูกหลานขอขมาลาโทษด้วย
ลูกหลานขอขมาลาโทษด้วย
อโหสิกรรมแก่ลูกแก่หลานด้วย
อโหสิกรรมแก่ลูกแก่หลานด้วย
การสุดท้ายนี้
การสุดท้ายนี้
ลูกหลานขออวยชัย
ลูกหลานขออวยชัย
ให้พวกท่านทั้งหลาย
ให้พวกท่านทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
ทุกพระนามทุกพระองค์
ทุกพระนามทุกพระองค์
ขอให้ทรงพระเจร
ขิอให้ทรงพระเจริญ
ญ ขอให้ทรงพระเจร
ขอให้ทริงพระเจริญ
ญ ขอให้ทรงพระเจร
ขอิให้ทรงพระเจร
ญและคุ้มครองลูกหิลานตลอดไปในอนาคตการเท
ญ สาธุ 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 Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาเมืองแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมคารวะ ขอนอบน้อมกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง สมัยฮินดูก็ดี เมืองแขกก็ดี อดีตภพอดีตชาติ อดีตกาลที่ผ่านมานั้น ลูกหลานขอพรขอบารมีขอคุณงามความดี นำเอาสิ่งดีๆ จากองค์ท่านที่สืบทอดมา จากบรรพบุรุษสู่ถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งดีกลับคืนให้กับลูกกับหลาน บารมีลูกหลาน อดีตภพอดีตชาติที่เคยมั่งมี อดีตภพอดีตชาติที่เคยไม่อดไม่อยาก บัดนี้ลูกหลานมาขอพรจากบารมีจากท่าน ขอองค์ท่านจงให้พรกับลูกกับหลานนำกลับไป สร้างบารมีในปัจจุบัน สร้างบุญสร้างกุศลในปัจจุบัน สร้างทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในปัจจุบัน ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป นับตั้งแต่บัดนี้ขออัญเชิญองค์เทพไทยเทวาเทวดา ภูมิเจ้าที่สมัยฮินดู เมืองแขกก็ดี ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านจงเสด็จลงมารับ เมื่อรับแล้วขอความสุขขอความเจริญ จงเกิดจงมีกับลูกกับหลานบริวารของข้าพเจ้า ให้ได้สืบทอดต่อไป ณ กาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ
ฟังคติธรรมนะ จะได้เสริมบารมี
ตั้ง ตั้ง มาแรงเหลือเกินเนี่ย ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลย ลมแรงมาก
เอาของไปใช้นะ